สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมช่องของต้น Channel นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันในคลิปแรกของต้นใน อี พี ที่แล้วนั่นเองก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมเราก็จะมาต่อจากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนพยัญชนะเบื้องต้นของภาษาจีนไปทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มีสระนะฮะหนึ่งตัวนะครับก็มาทบทวนกันนิดหน่อยนะครับผมสำหรับพยัญชนะทั้งสี่ตัวแล้วก็สระอีกหนึ่งตัวนะฮะซึ่งประกอบไปด้วย พยัญชนะตัวที่หนึ่งนะครับปัว สองนะครับพัว สามนะครับ มัวและสี่นะครับ ฟัวนะครับทั้งสี่ตัวนะครับผมคือครั้งที่เราได้เรียนไปแล้วนะฮะและสระตัวเดียวของครั้งที่แล้วคือสระ อา นะครับก็ทั้งหมดนะครับห้าตัวนี้นะครับอยู่ในคลิปที่แล้วนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาต่อกันที่พยัญชนะอีกเจ็ดตัวด้วยกันนะครับแล้วก็สระอีกสองตัวนะฮะซึ่งพยัญชนะที่เราจะเรียนทั้งหมดในวันนี้นะฮะเจ็ดตัวนะฮะลงท้ายเป็นสระเออหมดเลยนะครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ เตอ เตอ นะฮะเวลาออกเสียงนะฮะแถบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะให้เอาลิ้นนะฮะแตะไว้ที่นะฮะเพดานแข็งนะครับด้านหน้าของเรานั่นเองแล้วก็ลากลงมาอย่างนี้ เตอ เตอ อ่ะ มาตัวที่สองกันนะครับ เธอ เธอ อ่าฟังกันแล้วนะคะลองออกเสียงตามดูนะครับและตัวที่สาม เนอ เนอ อ่าตัวสุดท้ายของบรรทัดนี้นะครับ เลอ เลอ โอเคมาทบทวนกันอีกครั้งนะครับสำหรับสี่ตัวที่เราเพิ่งได้ออกเสียงไปเมื่อสักครู่นะครับตัวที่หนึ่ง เตอ เธอ เนอ เลอ เมื่อทุกคนได้ลองอ่านออกเสียงตามไปทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะครับเราจะมาต่อกันอีกสามตัวที่เหลือนะครับสามตัวนี้นะครับเขาจะอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ เกอ เกอ ตัวที่สองนะครับออกเสียง คือ คือสังเกตนะฮะออกมาจากคอนะฮะในบรรทัดนี้จะออกมาจากคอทั้งสิ้นเลยนะฮะยิ่งตัวที่สองนี่นะครับเป็นสาเหตุของทำไมคนจีนถึง มีอาการเจ็บคอนะฮะบ่อยมากนะฮะตัวนี้คือ คือนะฮะเหมือนเรากำลังจะ <coughs> ออกมาเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวที่สามนะครับออกเสียงตามนี้นะครับ คือ คือ นะฮะทั้งสามตัวนี้นะฮะจะออกมาจากลำคอทั้งสิ้นเลยนะครับโอเคนะฮะและทั้งเจ็ดตัวที่ได้อ่านออกเสียงไปทั้งหมดเป็นสระเออหมดเลยนะครับนะก็อยากให้เพื่อนๆลองออกเสียงตามนะครับผมและก็ดูนะฮะอักษรที่เราได้เขียนไว้ให้นะครับครั้งที่แล้วต้นไม่ได้มีเขียนไว้ให้นะครับสำหรับภาษาไทยนะครับก็มีเพื่อนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้มีภาษาไทยด้วยนะครับเผื่อบางคนฟังไม่ชัดนั่นเองนะครับผมอ่ะและเมื่อจบไปแล้วนะครับสำหรับพยัญชนะในวันนี้ทั้งเจ็ดตัวเราก็ไปอย่างรวดเร็วเพื่อไม่อยากให้คลิปยาวนั่นเองนะครับเราก็จะมาต่อกันที่สระทั้งสองตัวในวันนี้นะฮะต่อจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเป็นสระเดี่ยวตัวแรกของเราสระเดี่ยวนะครับคือสระ R และต่อจากสระ R ในวันนี้เราจะมาเรียนตัวที่สองกันนั่นคือสระ O O ทำปากกว้างๆไว้ก่อนฮะแล้วค่อยหุบลงมานะครับ O อ่าตามนี้นะครับผมและสลับสระตัวที่สามนั่นเองก็คือสระ เออออกมาจากคอนะฮะ เออโอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีทั้งพยัญชนะทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันและก็สระทั้งหมดสองตัววันนี้นะครับก็เท่านี้ก่อนนะครับก็อยากให้เพื่อนๆรีแลกซ์กันนะครับเวลาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะครับก็อยากให้ลองมาฝึกเรียนภาษาจีนพื้นฐานง่ายๆแค่นี้เองเรารู้ไว้นะครับแล้วเราก็จดไว้นะครับเราก็ลองไปอ่านออกเสียงดูฝึกอ่านออกเสียงที่สำคัญของภาษานะครับคือการเลียนแบบนั่นเองถ้าทุกคนฟังแล้วก็หัดพูดตามเลียนแบบนะฮะการอ่านออกเสียงก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถพูดได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีความถูกต้องชัดเจนและสุดท้ายนะคะก็อยากขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ติดตามช่องของต้นด้วยนะครับในช่องของต้น Channel ต้นต่อรอเที่ยวและเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย